วิดีทัศน์เสนอเข้ารับการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา ประเภทบุคลากรทั่วไป นายชลทิศ ศิลปกูลวิวัฒน์ ตำแหน่งครู กศน.ตำบล สู่การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนากลาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดหนองบัวลำภู สรุปผลงานของผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 กิจกรรมจิตอาสา ร่วมซ่อมสร้างห้องน้ำแก่ชาวบ้านที่มีสภาพลำบากในที่อยู่อาศัย ณ บ้านห้วยหาน ตำบลดงสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับ สวัสดีครับ ผมครูออยนะครับ ชลทิศ ศิลปะกูลวิวัฒน์นะครับ ครู กศน.ตำบลดงสวรรค์นะครับ ก็ได้รับผิดชอบพื้นที่ตำบลดงสวรรค์นี้
เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
วันที่ 1 มีนาคม 2564 กิจกรรมจิตอาสา สร้างห้องน้ำและปรับปรุงซ่อมแซมบ้านใหม่ ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านหนองด่านหมู่ 5 ให้คุณยายจันทร์ สุรศักดิ์ อายุ 89 ปี ราษฎรบ้านหนองด่าน ตำบลด่านช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู
นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้มาปฏิบัติภารกิจสร้างห้องน้ำนะครับ คืนความสุขให้กับคุณยาย เราได้ดำเนินการตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะเสร็จสิ้นนะครับ กำลังจะทดลองการใช้นะครับ ซึ่งคงจะเก็บผลงานไปเรื่อยๆนะครับ ชนนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านหนองด่านหมู่ 5 นะครับนำพี่น้อง
วันที่ 6 มิถุนายน 2564 กิจกรรมการปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อ ร่วมใจไทย ปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ 100 ล้านต้น ณ พื้นที่บ้านห้วยหาน หมู่ 6 ตำบลดงสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 โครงการจิตอาสาของสำนักงาน กศน. กิจกรรมจิตอาสาให้ความรู้เรื่องจิตอาสาและบริการซ่อมเครื่องยนต์เล็ก เครื่องใช้ไฟฟ้าช่วยเหลือประชาชน